ที่เพื่อนๆเห็นกิ่งทองหลางกองอยู่ตรงนี้นะคะ แม่ค้าได้ทำการตัดส่งนะคะ กิ่งละ 10 บาทเท่านั้นขายแบบคละขนาด 1 ชุด 10 กิ่ง 100 บาทนะคะคละขนาดกันมาเลย เวลาที่เพื่อนๆนำไปชำลงถุงกิ่งใหญ่จะติดแบบนี้นะคะ ตามคลิปวิดีโอเสียบกิ่งลงดินในนี้กิ่งเล็กติดแบบนี้นะคะเพื่อนๆเสียบกิ่งลงดินค่ะเพื่อนๆรดน้ำรอติดได้เลย แต่ถ้าใครที่ยังไม่พร้อมเสียบกิ่ง เอากิ่งไปแช่น้ำไว้ก่อนได้แช่จากโคลนวัดขึ้นมาประมาณ 10 เซนให้น้ำท่วมปิ่มๆนะคะเพื่อนๆเขาก็จะแตกใบแตกรากแบบนี้คากระมังกันเลยทีเดียวนะคะ ค่อยนำไปชำอีกรอบนึงก็ได้สำหรับคนที่ยังไม่พร้อมชำในทันที ดอกของทองหลางน้ำเป็นแบบนี้ค่ะ สีแดงสดสวยปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะคะเพื่อนๆทองหลางชนิดนี้จะใช้ใบ เรียกว่าปลูกกินใบเขาเรียกว่าทองหลางกินใบนะคะเพื่อนๆปลูกกินยอดอ่อนนั่นเองปลูกประดับก็ได้ ใบของทองหลางน้ำจะเป็นใบลักษณะอย่างนี้ ก้านของทองหลางน้ำก็จะเป็นก้านออกสไตล์อย่างนี้นะคะ เขาเรียกว่าก้านแดงนะคะเพื่อนๆจะก้านขาวมันก็อยู่ในต้นเดียวกันนั่นแหละเพื่อนๆเวลาที่เพื่อนๆเด็ดยอดอ่อนๆเขาก็จะก้านสีขาวแบบนี้นะคะ นี่เขาก็ไม่ใช่ว่าจะยอดแดงนะ ยอดเขาก็จะสีขาวแบบนี้นำยอดสีขาวแบบนี้ไป กินเป็นผักสด คู่น้ำพริกกินกับเมี่ยงนะคะเพื่อนๆนี่เลยนะคะใครๆสนใจอยากจะได้กิ่งทองหลางน้ำไปปักชำนะคะ กิ่งละ 10 บาททักถามมาได้ที่เพจเมล็ดพันธุ์ดีเกษตรวิถีไทยจัดส่งทั่วประเทศมีบริการเก็บเงินปลายทาง ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามสวัสดีค่ะ